เขามายังไงอะคะ
เจอเลขไหมพี่ เจอของเจอเลขเลขเด็ดไหม เออ คือจังหวะรถเข้ามาไวไหมพี่น่าจะไวนะมันลงเนินอ่ะนะ เออแล้วมันเป็นช่วงจังหวะลงเนินด้วยไง รถเขาจะซื้อไก่ย่างไง สงสัยยังไงบ้างไหม ไอตอนเกิดเหตุ
สงสัยเพราะว่าเขาจะมาซื้อไก่ย่าง
เออ
แต่เมื่อเข้าไปว่าเอาเสาไฟ
โอ้ก็ไม่กี่ก้าวก็ถึงร้านเราแล้วนะ
ถึงก้าวถึงร้านแล้ว
โอ้ตอนนั้น
มาธรรมดาเลย
ครับ แล้วก็แล้วก็เสียหลัก
น่าจะ ไม่หลับในก็อะไรอย่าง
อ๋อเขามาคนเดียวหรือ
มาคนเดียว
เป็นผู้ชายผู้หญิงพี่
ผู้ชาย
ใจไหมพี่ แล้วมีคนมาช่วยซื้อไก่ย่างไหม จังหวะช่วยเหลือเขาอะ